ป้าไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์แล้วมาโบกรถกูทำไม ตัวก็สกปรก เอามือออกจากรถกูเดี๋ยวนี้ รถกูสกปรกหมด ฮี่ โคตรเกลียดเลยพวกคนจนเนี่ย ไปไกลเลยไป ว่าไงครับป้า ป้าจะไปไหน
ป้าขอติดรถไปสถานีรถไฟหน่อย
500 จะไปไหม
ป้าไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์แล้วมาโบกรถกูทำไม ตัวก็สกปรก เอามือออกจากรถกูเดี๋ยวนี้ รถกูสกปรกหมด ฮี่ โคตรเกลียดเลยพวกคนจนเนี่ย ไปไกลเลยไป ยังมีหน้ามาขอขึ้นฟรีๆอีกนะ ไอ้หน้าด้าน เห็นไหม เขามาไล่กูแล้วเนี่ย ไอ้หน้าด้าน
ป้า มีอะไรไหมครับ ป้ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ป้าอยากติดรถไปสถานีรถไฟหน่อย
ได้สิครับป้า รอผมแป๊บนึงนะ มา ป้าผมช่วย โอเค ขึ้นรถเลยป้า ป้า มานั่งข้างหลังทำไมอ่ะ
ตัวสกปรก เดี๋ยวรถมันเลอะ
ไม่เป็นไรป้า เดี๋ยวไปนั่งหน้ากันมา ป้า ถึงแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ป้า ของนี่เอาไปไหนอ่ะ
เอาไปขาย
งั้นป้าขายให้ผมนะ ผมจะเอาไปทำของเล่นให้เด็กที่บ้าน
ค่ะ
เอาป้า
เยอะไป10 บาทก็พอแล้ว
ป้ารับไปเถอะ
ค่ะ
ผมไปแล้วนะ เดินทางปลอดภัยนะป้า